สวัสดีค่ะ เสียงเพลงที่นำรายการวันนี้เป็นบันทึกการแสดงสดของวงดนตรีชื่อ Siamese Cats เมื่อคริสต์มาสที่แล้วนี่เองนะคะ วงดนตรีวงนี้มีคุณกรณ์ ทัพพรังสีแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นโต้โผใหญ่ และเพลง Johnny B. Goode ก็เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของวง Siamese Cats
Johnny B. Goode ของ Chuck Berry เป็นเพลงหลักของวงเรา ทุกครั้งที่ Siamese Cats ไป perform ที่ไหนเนี่ย Johnny B. Goode จะเป็นเพลงหนึ่งซึ่งคล้ายๆเป็น symbol ของ Siamese Cats ไปด้วย
And people pass by, maybe stop and say, "Oh my, but the little country boy can play. Go, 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 Johnny, go, go."
ช่วงระหว่างศึกษาที่อเมริกาก็วงดนตรีตั้งกันขึ้นมาตอนนั้นก็ชื่อวงภาษาไทยชื่อว่าวงแมวไทย ผมเป็นคนตั้งชื่อเองนะฮะแล้วก็ตั้งชื่อภาษาฝรั่งว่า Siamese Cats ซึ่งก็ไปเล่นกันในกลุ่มนักเรียนไทยเสียส่วนมากนะครับ
สมาชิกของวง Siamese Cats นอกจากคุณกรณ์ซึ่งเล่นกีตาร์เบสและร้องนำแล้ว ก็มีคุณไกรศักดิ์ชุนหวัน คุณสกุลน้อยสำเสน คุณวีรพลอดิเรกสาร และคุณเฉลิมชาติเชี่ยวสกุล โดยมีคุณปองพลอดิเรกสารเป็นผู้จัดการวง ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหลานของซอยราชครูนั่นเอง และเมื่อคราวที่พลเอกชาติชายชุนหวันถึงแก่อสัญกรรม วง Siamese Cats ก็ได้รวมวงกันเล่นดนตรีหน้าศพเป็นเอกฤกษ์
ตอนที่พวกเราซ้อมดนตรีกันอยู่ที่อเมริกาตอนนั้นเนี่ยก็ไปพักนอนกันอยู่ที่บ้านนชาติ ซึ่งท่านซื้อบ้านไว้ใกล้ๆวอชิงตันดีซีเนี่ย แล้วท่านก็ รักลูกหลานมากนะฮะแล้วท่านก็มีดนตรีนชาติเล่นดนตรีเก่ง เล่นเปียโนก็เป็นเล่นออคอร์เดียนก็เก่งเนี่ย ก็มีโอกาสได้เล่นก็เลยคิดว่า อยากจะมีโอกาสได้เล่นให้นชาติสักครั้งนึง
ถ้าเริ่มต้นกันอย่างนี้นะคะ คงทำให้เข้าใจว่าหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาผู้นี้ คงจะพิสมัยเพลงสตริงเป็นชีวิตจิตใจ ถูกส่วนเดียวค่ะ เพราะเมื่อถามย้อนถึงความสนใจในเรื่องของความชอบในดนตรีและเสียงเพลง คุณกรณ์ผู้ซึ่งยืนยันว่ามีดนตรีในหัวใจมาตั้งแต่จำความได้บอกว่าชอบเพลงลูกทุ่งก่อนที่จะมาชอบเพลงสตริง
ก่อนอายุ10 ขวบเนี่ย ชอบเพลงลูกทุ่ง นะครับ แล้วก็เติบโตขึ้นมาถึง 14 15 16 ก็ยังชอบเพลงลูกทุ่งอยู่ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเริ่มจะมีรอยต่อของเพลงสตริงซึ่งเป็นเพลงฝรั่ง ตอนนั้นเนี่ยก็มีรสนิยมไปทางนี้ด้วย แต่ในขณะที่คู่ขนานกันมาก็คือความนิยมชมชื่นเพลงลูกทุ่ง เพราะเป็นคนที่ชอบความสวยของการใช้ภาษาไทยมาตั้งแต่เด็ก ตอนเด็กเนี่ยเพลงที่จะชอบมากก็คือเพลงมอดกัดไม้ ของชายเมืองสิงห์
อยากจะเตือนเพื่อนเราที่โง่เขลาลืมตัว เห็นกงจักรเป็นดอกบัว หลงมามัวลืมตัวไปได้ หลงลืมพระคุณผู้ที่การุณได้อย่างไร อย่าเป็นมอดกัดไม้ ต่อไปจะต้องลำเค็ญ แสนสงสารคนคิดผิด พเยอลิดว่าเป็นดาว คิดดูหมิ่น
เมื่อถามว่าทำไมถึงชอบลูกทุ่งเป็นชีวิตจิตใจ
เวหา
ถึงขนาดเป็นผู้ริเริ่มจัดกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยครั้งแรกเมื่อเดือนกันยายน 2532 จนทำให้กระแสเพลงลูกทุ่งฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งๆที่เป็นคนกรุงเทพเรียนโรงเรียนฝรั่ง และไปรับการศึกษาในต่างประเทศ คุณกรณ์มีคำตอบค่ะ
คือ มันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นคนไทยมากกว่า ไม่เกี่ยวกับว่าเรามีบ้านพักอาศัยอยู่ที่ไหนนะไม่เกี่ยว ความเป็นคนไทยเนี่ยจะอยู่ถนนสีลม ตึกชั้นที่ 45 หรืออยู่ที่อำเภอพิมายอยู่ในกระต๊อบปลายนาเนี่ยความเป็นคนไทยยังน่าจะคงไว้เหมือนกัน รสนิยมแห่งดนตรีเพลงก็ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับสถานที่นะครับ คือตลอดระยะเวลา 8 ปีหรือ 6 ปี 7 ปีที่ผมอยู่อเมริกา ก็ยังมีความเป็นเพลงลูกทุ่งชื่นชอบอยู่ในหัวใจขนเป็นเสียงเพลงลูกทุ่งไปเปิดที่เมืองนอกเยอะ
แต่คุณกรณ์ก็บอกนะคะว่าแม้ตอนนี้ลูกทุ่งจะได้รับความนิยมสูงอีกครั้ง แต่ก็มีเพลงประเภทหนึ่งเกิดขึ้นมา และก่อให้เกิดความเข้าใจไขว้เขวว่าเป็นเพลงลูกทุ่ง
ผมเรียกว่าเป็นเพลงคาเฟ่ เพลงคาเฟ่คือเพลงพวกผัวผัวเมียเมีย อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งผมตอบได้เลยว่าวัฒนธรรมเพลงลูกทุ่งไม่มาระลานเรื่องผัวกับเมีย เพลงลูกทุ่งจะเน้นหนักไปทางด้านความบริสุทธิ์ของสังคมชนบท หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเนื้อพี่เนื้อเนี่ยนั่นแหละครับธาตุแท้ของวัฒนธรรมลูกทุ่งไม่ใช่ขึ้นมาถามว่าพกเมียมาด้วยเหรอไอ้นี่ไม่ใช่ลูกทุ่ง
นอกเหนือจากเพลงสตริงและเพลงลูกทุ่งแล้ว นักการเมืองทายาทของซอยราชครูผู้นี้ยังชอบเพลงเพื่อชีวิตอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะสนิทสนมกับคุณยืนยงโอภากุล หรือแอดคาราบาว ขนาดร่วมร้องร่วมเล่นกันมาหลายเวที และแน่นอนค่ะ เพลงหนึ่งที่คุณกรณ์ชื่นชมจึงหนีไม่พ้นเพลงของคุณแอดที่ร่วมไม้ร่วมมือกันสร้างสรรค์กับคุณสุรชัยจันทิมาธรหรือหงาคาราวาน
มา ละเวยมา ละวาตีกลองสามชาสุรชัยจะร้องเพลงเอา
ผมชื่นชมคุณแอดมากเพราะว่าเป็นคนที่ อัจฉริยะมากจริงๆเอาภาษาไทยมาใช้ให้เป็นสื่อทางด้านเพลงเพื่อชีวิตและเป็นภาพสะท้อนแห่งความเป็นจริงด้วยเนี่ย เพลงที่คุณแอดเขียนได้ดีมากจริงๆเนี่ยคือเพลงสุรชัยสามช่า ซึ่งคุณแอดกับคุณหงาก็ช่วยกันนะ เพราะสุรชัยสามช่าเนี่ยเป็นการ transform เป็นการแปลนโยบายของนชาติเปลี่ยนสนามรบเป็นตลาดการค้า
ไทยเขมรลาวยวนชักชวนคบหากันไป และอินโดจีนและไทยใช่อื่นไกลเชื้อสายสัมพันธ์ น้ำคงไม่เคยคิดแบ่งเป็นกำแพงชนชาติชนชั้น น้ำโขงเมื่อเป็นน้ำจันทร์มาลายสัมพันธ์จะคล้องคอเธอน้ำโขงเมื่อเป็นน้ำจันทร์มาลายสัมพันธ์จะคล้องคอเธอน้ำโขงเมื่อเป็นน้ำจันทร์
คุณกรณ์บอกว่าฟังเพลงเกือบทุกประเภทนะคะ แต่มีเพลงอยู่ประเภทหนึ่งที่คุณกรณ์ไม่ฟัง
เพลงคลาสสิกไม่มีเลย นะครับ เพราะว่ามัน complicate เกินไป
ถ้าไม่มีดนตรีหรือเสียงเพลงนี่ชีวิตจะอับเฉาขนาดไหนคะ
มันจะเป็นชีวิตที่เงียบเหงาและน่าเบื่ออย่างที่สุด คือ คนเราเนี่ยนะมีศาสตร์อย่างเดียวนะและไม่มีศิลป์ในชีวิตเนี่ย ชีวิตนั้นจะเป็นชีวิตที่เงียบเหงา ฉะนั้นศาสตร์กับศิลป์ต้องคู่กันเพื่อให้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยมีความสมบูรณ์แบบและครบวงจรที่สุด
คุณกรณ์ ทัพพะรังสีผู้มีดนตรีในหัวใจของเราวันนี้ค่ะ และเราจะส่งท้ายกันด้วยเพลงที่คุณกรณ์โปรดอีกเพลงหนึ่ง นั่นก็คือ Scarborough Fair ของ Simon and Garfunkel และอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary, and thyme. Remember me to one who lives there. She once was a true love of mine. Tell her to make me a cambric shirt, a deep forest green. Parsley, sage, rosemary, and thyme. Sparrow on snow-crested brown, without no seam or needle work. Close the child of the mountain. She'll be a true love of sleeps unaware of the clarion call.
Tell her to find me an acre of land, a sprinkling of leaves. Parsley, sage, rosemary, and thyme. Is the bright silvery tear between the salt water and salty strands and polishes of gun. She'll be a true love of mine.